ครับ สวัสดีครับ ผมเดย์ Zonic Vision นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่งาน ESB Audio งานเปิดตัวแบรนด์อิตาลีนะครับ ที่ Toscana เขาใหญ่นะครับ เรามาดูในส่วนของ Mazda 3 คันนี้นะครับ ด้านในมีรุ่นอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ด้านในจะเป็นรุ่นซีรีส์ 2000 3 ทางครับ คือรุ่น 2.6 KUMA นะครับ เป็นรุ่น 3 ทางนะครับ แล้วตามด้วยคู่หลังจะเป็นซีรีส์ 1000 นะครับ แกนร่วม แล้วก็ DSP Amp จาก Zapco นะครับ รุ่น 410 ขับเคลื่อนด้วย Bass Box HR F10 US ขนาด 10 นิ้วครับ 1 ชุด เซตนี้ลงใน Mazda 3 นะครับ รุ่นตระกูลซีรีส์ 2000 3 ทางครับผม มาดูกันต่อครับ ต่อไปในรุ่น CRV นะครับ Gen 4 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขยับขึ้นมาจาก 2,000 เป็นรุ่น 4,000 นะครับ ESB Audio รุ่น 4,000 ตัวนี้จะเป็น 2 ทางแยกชิ้นหน้าหลังนะครับ แล้วก็ DSP Amp 410 Zapco เช่นเดียวกันครับ แล้วตามด้วย Sub Box HR 10 US 10 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนต่อมาตัวนี้เป็นรถพิเศษนิดนึงครับ BYD Sealion 6 รถไฟฟ้าครับคันนี้ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่ ถือว่าสุดแล้วสำหรับตัวนี้เป็นซีรีส์ตัวใหม่ล่าสุดของเราครับ เป็น 3 ทางซีรีส์ 4,000 นะครับ ตัวนี้ซีรีส์ 4,000 ที่ 3 ทางแยกอิสระนะครับ ตามด้วย DSP Amp Zapco เช่นเคยครับ รุ่น 410 ด้านหลังเนี่ยจะเป็น sub ESB ขนาด 10 นิ้วนะครับ ไว้คู่ครับ 4 โอห์มนะครับ แล้วก็ตามด้วย Amp Zapco 1 Channel เช่นเดียวกันครับรถไฟฟ้าเรายังต่อเนื่องรถไฟฟ้าอีกคันนะครับ รถไฟฟ้านี่ BYD Seal นะครับคันนี้ อยู่ใน ESB รุ่นซีรีส์ 5,000 นะครับ แยกชิ้นหน้าหลังนะครับ แล้วก็ Zapco รุ่นใหญ่ 16 Channel นะครับ ตัวนี้ตามด้วย sub ESB ขนาด 8 นี้เป็น sub ตู้สำเร็จรูปเลยนะครับ ตัวนี้ BYD Seal รถไฟฟ้าอีกเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนต่อมารุ่นท็อปสุดของเรานะครับ Volks Beetle Beetle นะครับคันนี้ใส่รุ่น ESB Series 9000 UMA นะครับ UMA คือ Housing แหลมกับติดกันเป็น 3 ทางนะครับ ขับเคลื่อนกำลังขับด้วย Amp Zapco 6 Channel นะครับ ผ่าน DSP ตัวท็อปสุดของเขา 16 Channel เช่นเดียวกันนะครับ Sub ESB 10 นิ้ว และ Amp ขับ sub Zapco ครับผม โอเคครับ นี่ก็มีทั้งหมด 5 คันนะครับ ในวันนี้ที่เรามาจัดงานที่ Toscana เขาใหญ่เปิดตัว ESB Audio หลังจากนี้ไปเสร็จแล้วเราจะช่วงเย็นนะครับ จะเข้าไปในงานทอเป็นงานปาร์ตี้ สำหรับค่ำคืนนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนเย็นครับ
สวัสดีครับ ผมนาวินวิจิตรนาสินนะครับ General Manager จากบริษัท Zonic Vision จำกัดนะครับ วันนี้เราได้เชิญร้านค้าตัวแทนจำหน่ายจากทั่วประเทศมากกว่า 40 แห่งนะครับ มาร่วมงานเปิดตัว ESB ลำโพงจากอิตาลีนะครับ ซึ่งมีประวัติอันยาวนานกว่า 50 ปีนะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับในวงการเครื่องเสียงมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากมิสเตอร์เอนโซนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Apex Group นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ESB มาให้ความรู้แล้วก็ให้ความ มีประสบการณ์ทางด้านของเครื่องเสียงนะครับ เพื่อที่จะแนะนำร้านค้านะครับ ให้เข้าใจคำว่า ESB มากขึ้นว่าเทคโนโลยีของ ESB มีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำนำหน้าไปมากแค่ไหนนะครับ ณ วันนี้ทางบริษัท Zonic Vision เป็น Official Distributor แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ เราพร้อมที่จะทำตลาดลำโพง ESB ลำโพงจากประเทศอิตาลี แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็จะมุ่งเน้นพัฒนาสินค้าแล้วก็การตลาดต่อไปในอนาคตให้กับตลาดในประเทศไทยต่อไปครับ ขอบคุณครับ
Yeah, that I am hope that we have a good cooperation with the Thailand people, the Thailand dealer, through the great cooperation with Zonic company, and I like to invite all these people to come in Italy to visit our country and to enjoy with us the Italian culture. Okay, thank you.
แล้วมางานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องกิจกรรมทั้งเปิดตัวสินค้าและอะไรดีไหมครับ
วันนี้ก็ประทับใจครับ แล้วก็ดูบรรยากาศแบบเป็นกันเองครับ แล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ก็เป็นที่จะตอบรับนะครับ ที่จะเอามาทำตลาดในจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับผมโดยรวมแล้ววันนี้มาก็ที่พักอาหารโอเคไหมครับที่งานวันนี้
โอ้ดีครับ เยี่ยม
อ๋อโอเคครับได้
ครับต้องขอบคุณบริษัท
โซนิก
โซนิกวิชั่นด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับก็วันนี้เป็นงานเปิดตัว ESB Audio ที่เขาใหญ่ทอสคาน่าวันนี้มาร่วมกิจกรรมเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับ ครับก็อันดับแรกนะครับต้องขอขอบคุณบริษัท Zonic Vision นะครับที่มีกิจกรรมอีเวนต์ดีๆนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับได้เปิดตัวลำโพง ESB Series 4000 จริงๆ ไม่ใช่ซีรีส์ 4000 อย่างเดียว มีทุกซีรีส์นะครับ ESB Audio ครับ
ตอนนี้มาหลังจากมาร่วมกิจกรรมอาหารที่พัก
ครับ ครับ
แล้วก็การเดินทางหรือกิจกรรมในวันนี้ร่วมสนุกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ ก็คือเบ็ดเสร็จเลยแล้วกัน
โดยรวม
โอเค โดยรวมนะครับ การเดินทางง่ายมาก
ครับ
นะครับสองสถานที่ไฮโซ กินหรูอยู่สบาย
ครับ
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Zonic Vision นะครับ ที่มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับ
วันนี้มาจากร้านอะไรนะครับ
โทนี่ด็อกเตอร์ซาวครับผม
อยู่แถวไหนครับผม
อยู่ไซน้อยนนทบุรีครับ
อ๋ออยู่ไซน้อยแล้ววันนี้มางานเปิดตัว ESB Audio ที่เขาใหญ่ทอสคาน่าเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกประทับใจนะฮะ งานจัดได้ดีมากเลยนะครับ และวันนี้ก็มีโอกาสได้ฟังรุ่นท็อปเลยนะครับ 9,000 8,000 หลาย ๆ รุ่นและฟังในรถจริงด้วยนะครับ ก็ประทับใจ แล้วก็เป็นลำโพงที่มีคุณภาพมากเลยนะครับ เป็นตัวที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับ ในปี 2025 นี้ครับ
ครับแล้ววันนี้หลังจากที่ร่วมกิจกรรมแล้ว ที่พักอาหารเป็นยังไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมครับ
ทอสคาน่า ก็ดีครับ ดีมาก ๆ อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นถือว่า high-end นะฮะที่นี่แล้วเข้ากับบรรยากาศ เพราะเป็นลำโพงมาจาก
อิตาลีอ๋อ
อิตาลีด้วยนะครับ
อิตาลีด้วย
และทอสคาน่าก็แต่งเหมือนอิตาลีเลย
อิตาลีอ๋อ
มีหอองหอเอนก็ให้บรรยากาศร่วมที่ดีมาก ๆ เลยครับ จัดได้ดียอดเยี่ยมมาก ๆ เลยครับ ต้องขอขอบคุณ Zonic Vision มากเลยนะครับ